สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก และวันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องฟอกอากาศทั้งหมด สาม ตัวจากแบรนด์ Xiaomi นะคะตัวท็อปทั้งนั้นเลย ถือเป็นรุ่นที่ขายดีทั้ง สาม รุ่นเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังเลือกไม่ได้ว่าจะใช้ตัวไหนดีวันนี้นะคะอะตอมมีคำตอบให้ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วนะคะไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกับรุ่นพี่ใหญ่กันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Xiaomi Air Purifier นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Elite นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องใหญ่สะใจอย่างแน่นอน คนที่บ้านใหญ่ๆนะคะ มีบ้านใหญ่มีห้องนอนใหญ่ ตัวนี้จะเหมาะมากๆค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่เครื่องกรองฝุ่นธรรมดานะคะ ยังสามารถฆ่าเชื้อ ยู วี และมีพลาสมาในตัวอีกด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ ครอบคลุมพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวาเลยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากวางไว้ห้องนั่งเล่นที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีการกรองที่จริงจัง Elite เนี่ยจะตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ อัตราการฟอกอากาศบริสุทธิ์นะคะ อยู่ที่ หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นนะคะ พื้นที่ใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่แน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวเขานะคะค่อนข้างใหญ่กว่าน้องๆของเขานิดนึงทุกคน น้ำหนักก็เลยตามมาเยอะนะคะ มาในส่วนของเทคโนโลยีกันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ใช้เทคโนโลยี ยู วี ซี แอล อี ดี แล้วก็มีพลาสมาด้วยค่ะ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย และกำจัดสารก่อภูมิแพ้และแบคทีเรีย พร้อมกำจัดกลิ่นได้ดีมากๆค่ะ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ เป็นแบบ Dual ด้วยแสดงค่าฝุ่นได้ละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือ พี เอ็ม สิบ นะคะ มาพร้อมหน้าจอ โอ แอล อี ดี ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ มี Smart Control Mode ในเรื่องเสียงนะคะ ตัวนี้มีเสียงตั้งแต่ ยี่สิบจุดสอง เดซิเบลนะคะ ถึง หกสิบแปด เดซิเบล เพราะฉะนั้นนะคะ ใครชอบความเงียบสามารถเปิด Sleep Mode ได้เลย เครื่องก็จะทำงานแบบเบาๆนะคะ นอนหลับได้อย่างสบายใจเลยค่ะ โดยรวมนะคะ ตัวนี้ก็คือใครที่อยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการฟอกอากาศจะแนะนำเป็นตัว Elite เลยค่ะ ในส่วนของราคาเต็มตัวนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่อะตอมกดมาได้ราคา แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนใช้โค้ดลดกันดูได้ค่ะ ไปตัวต่อไปกันเลย มาตัวที่สองกันเลยค่ะกับ Xiaomi Air Purifier โฟร์ Lite นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไซส์ขนาดกลาง และดีไซน์มินิมอลมากขนาดเท่ากระดาษ เอ สี่ เท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถสร้างอากาศบริสุทธิ์ได้ สามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลยทุกคน ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ตัวนี้ยังรองรับพื้นที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสาม ตารางเมตรเลยค่ะ เหมาะกับไซส์ห้องขนาดกลางนะคะ สามารถวางไว้ห้องนั่งเล่นขนาดกลาง หรือห้องนอนขนาดกลางได้เลยค่ะสำหรับตัวกลางนะคะ ก็เป็นที่ยอดนิยมเหมือนกัน ทั้งพลังนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะ budget ในการซื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะมาดูที่การกรองของเขากันบ้างสำหรับตัวนี้นะคะเป็นการกรองสามชั้น เก้าสิบ เก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน เพราะฉะนั้น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้ก็สามารถกรองได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็มีหน้าจอแสดงสถานะอากาศค่ะ เหมือนพี่ๆเลย ซึ่งตัวนี้นะคะก็ดูข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันได้เช่นกันค่ะ ถือว่าเป็นตัวกลางนะคะที่ราคาดีแล้วก็ประสิทธิภาพค่อนข้างคุ้มเลยค่ะสำหรับราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มากับตัวสุดท้ายนะคะสำหรับรุ่นเล็กที่สุดค่ะตัวนี้นะคะ คือรุ่น Compact นั่นเอง และตัวนี้นะคะสามารถครอบคลุมการฟอกอากาศได้ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ก็จะเหมาะกับคอนโดนะหรือห้องนอนเล็กๆ หรือห้องทำงานก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถตั้งโต๊ะทำงานได้เลย น้ำหนักตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองจุดสอง โลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรายกไปวางไหนก็ได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ อัตราการสร้างอากาศบริสุทธิ์อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะแน่นอนว่าอาจจะไม่แรงเท่าพี่ๆนะคะ แต่ตัวนี้ไส้กรองให้มาถึง สาม ชั้นเหมือนกันเป็นแบบ ทรี in วัน เลย ก็สามารถรองรับการกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แต่สำหรับ พี เอ็ม สิบ นะคะ ตัวนี้อาจจะยังไม่รองรับค่ะ ก็คือฝุ่นขนาดใหญ่นั่นเองนะทุกคน และตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่ห้องเล็กอยู่คอนโด หรือห้องนอนเล็กๆนะคะ วางไว้ในห้องทำงาน และซื้อใน budget เบาๆนะคะ แนะนำเป็นรุ่น Compact รุ่นนี้เลย แต่ยังสามารถฟอก พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มาถึงช่วงดูข้อแตกต่างของทั้ง สาม ตัวกันบ้างนะคะทุกคน เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องพลังหรือแรงดูดนั่นเอง มาที่ Elite กันก่อนเลยค่ะ พี่ใหญ่ของเขานะคะ ด้วยความที่เขาให้แรงมาเยอะที่สุดกำจัดอากาศได้เยอะนะคะ เหมาะกับพื้นที่ใหญ่ห้องนั่งเล่นใหญ่ๆนะคะ เพราะค่า ซี เอ ดี อาร์ นะคะ จะสูงสุดในกลุ่มนั่นเอง มาที่ตัว โฟร์ Lite ค่ะ ค่า ซี เอ ดี อาร์ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะ ซึ่งตัวนี้เหมาะกับห้องขนาดกลาง ห้องนั่งเล่น ห้องครัวขนาดกลางนะคะ และในตัวสุดท้ายตัว Compact น้องเล็กเนี่ย ซี เอ ดี อาร์ จะต่ำสุดเหมาะกับห้องเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กๆ ห้องทำงานเล็กๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ มาต่อกันที่ระบบกรองกันบ้างนะคะสำหรับรุ่น Elite นะคะ อาจจะมีระบบฆ่าเชื้อพลาสมา ยู วี เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ช่วยกำจัดไวรัสแล้วก็แบคทีเรียมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัว Lite กับตัว Compact ตัวเล็กนะคะ ตัวนี้จะใช้ระบบ สาม ขั้นตอนก็คือ Pre-Filter HEPA Type นะคะ แล้วก็คาร์บอน กรองฝุ่นและกลิ่นทั่วไปได้ดีเลยค่ะ ในส่วนของความฉลาดทั้ง สาม ตัวและจอแสดงผลเป็นไงบ้างมาดูกันค่ะสำหรับตัว Elite และก็ Lite นะคะ หน้าจอแสดงผลนะคะ สามารถแสดงค่า พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เชื่อมต่อกับแอป Mi Home ได้ มีโหมดกลางคืนค่ะ แล้วก็มีโหมด auto นะคะ ในส่วนของตัว Compact เนี่ยมีแค่ไฟระบุสถานะพื้นฐานนะคะ ตัวเลขอาจจะไม่ขึ้น ไม่ได้ละเอียดเท่าพี่ๆนั่นเองค่ะ มาดูที่เสียงกันบ้างค่ะ เสียงรบกวนของทั้ง สาม ตัวในส่วนของตัว Elite เนี่ยเงียบมากในโหมดกลางคืนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เดซิเบลเท่านั้นค่ะ และในส่วนของตัว Lite และ Compact นะคะ เสียงจะอยู่ระดับปานกลางถึงสูงกว่า โดยขึ้นกับแรงลมนั่นเองค่ะ และทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าตัวไหนเหมาะกับใครบ้าง มาเริ่มที่ตัวพี่ใหญ่สุดเลยค่ะ คือ Elite นะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการฟอกอากาศจริงจัง ห้องใหญ่มากบ้านใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ก็ควบคุมไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรเลย คนที่มีสัตว์เลี้ยงเยอะนะคะ ตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะ เพราะตัวนี้นะคะมีการผลิตอากาศบริสุทธิ์ได้ค่อนข้างรวดเร็วเลย แล้วก็แรงเยอะที่สุดกว่าน้องๆนั่นเองค่ะ มาที่ตัวกลางกันบ้างค่ะกับ โฟร์ Lite นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปไม่ได้ใช้งานหนักจนเกินไป หรือว่าต้องการพวก ยู วี หรือพลาสมาอยู่ตรงตัวกลางได้เลยค่ะ ราคานะคะก็เข้าถึงง่ายอีกด้วย มาที่ตัวรุ่นน้องเล็กของเรากันบ้างค่ะสำหรับตัว Compact นะคะ แน่นอนว่าตัวนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ สเปคเขาก็จัดเต็มเหมือนกัน สามารถฟอก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะทุกคนถ้าใครไม่ได้เน้นการใช้งานเยอะใช้งานหนักนะคะ แนะนำเป็นน้องเล็กเลย ราคาน่ารักเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้ก็จะจิ๋วๆหน่อยเหมาะกับคนที่อยากวางไว้ในห้องทำงานห้องนอนขนาดเล็กนะคะ ไม่ได้ห้องใหญ่จนเกินไปนั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือทั้ง สาม รุ่นจาก Xiaomi Air Purifier นะคะ ทั้ง สาม รุ่นน่าใช้มากๆค่ะ ถ้าใครชอบตัวไหนนะคะ สามารถไปกดลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะ ตอมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมแล้ว หรือว่าถ้าใครอยากดูทั้ง สาม ตัวแบบละเอียดนะคะ ตอมทำคลิปแยกไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งมีการทดสอบให้ดูนะคะ แล้วก็รีวิวสเปคแบบแน่นๆ ใครชอบตัวไหนนะคะ สามารถไปกดดูเพิ่มเติมได้ที่คลิปใหญ่เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะตอมก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อะตอมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเสียบปลั๊กด้วยค่ะ วันนี้อะตอมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ กับช่องเสียบปลั๊ก บ๊ายบาย